สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นั้นอรสาสัตตลรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ในวันนี้ก็ได้เรียนเชิญคุณชลิจาคล่องการยิงมาคุยกับเด็กๆนะคะ ในวันนี้เราก็คงจะคุยกันในเรื่องของการแปรงฟันที่ถูกวิธีควรจะทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในพูดถึงในเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยมันเป็นความสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับเด็กๆใช่ไหมคะเพราะโดยเฉพาะลูกหลานนะคะที่ต้องดูแลค่ะ
ใช่ค่ะ ว่า เรื่อง ฟันเนี่ยสำคัญมากเลยล่ะค่ะไม่เฉพาะเด็กอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในผู้ใหญ่เองก็มีความสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะต้องดูแลกันมาตั้งแต่ต้นเท่านั้นเองตั้งแต่วัยเด็ก
ค่ะ
เวลาใครปวดฟันนี่ทรมานมากเลยนะคะคุณอสาค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ แต่ว่าอย่างเด็กๆนี่ก็จะร้องทั้งวันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะต้องควรจะต้องทำยังไงคะเนี่ย
ค่ะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะต้องแปรงฟันให้ทั่วถึงทุกด้านของทุกซี่ฟันในปากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า2นาที แล้วก็จุดที่ควรจะเน้นเวลาแปรงฟันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือบริเวณคอฟัน ซึ่งจะเป็นส่วนต่อระหว่างเหงือกกับฟัน เพราะว่าที่คอฟันเนี่ยจะเป็นบริเวณที่สามารถสะสมคราบจุลินทรีย์ไว้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นจึงควรจะใช้แปรงขนอ่อนๆวางบริเวณคอฟัน แล้วก็ขยับแปรงไปมาเบาๆ เพื่อให้เศษอาหารแล้วก็คราบจุลินทรีย์เนี่ยหลุดออกจากตัวฟันนะคะ
ค่ะ
ส่วนบริเวณซอกฟันหรือว่าด้านข้างของซี่ฟันที่อยู่ชิดติดกันแน่นเนี่ย ขนแปรงอาจจะไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ค่ะ เราก็ควรจะใช้ไหมขัดซอกฟันหรือ dental floss เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ทำความสะอาดซอกฟันทุกครั้งหลังจากการแปรงฟันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะจะแปรงฟัน ทุกหลังอาหารทุกมื้อแล้วก็ช่วงก่อนเข้านอน
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการดีนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สะดวกในการที่จะไปแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อ
ค่ะ
ก็อาจจะแปรงเฉพาะตอนเช้าหรือก็ก่อนเข้านอนนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะได้แปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อจะได้ไม่สะสม เศษอาหารแล้วก็คราบจุลินทรีย์อยู่มากนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่เราควรจะแปรงฟันให้สะอาดมากที่สุดด้วย
อืม
ซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะใส่ใจเรื่องของการแปรงฟันตอนเช้าก่อนออกจากบ้านมากกว่านะคะ
อืมมันจะทำก่อนนะนี่พูดถึงเรื่องของการแปรงฟันเนี่ยนะคะก็จะมีปัญหามากทีเดียวเลยนะคะอย่างโดยเฉพาะเรามีลูกหลานเล็กๆเนี่ยคือเด็กพอเกิดใหม่เนี่ยพอเริ่มมีฟันเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องแบบคือต้องแปรงฟันเลยแต่วิธีแปรงฟันเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นเอาผ้าไปถูหรือเช็ดอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นการที่จะต้องฝึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะก็เด็กเล็กๆเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
เราจะใช้ผ้านะคะผ้าสะอาดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำความสะอาดเช็ดฟันของเด็กนะคะแล้วก็นอกจากฟันเนี่ยบริเวณลิ้นด้วยนะคะเพราะว่าคราบนมเนี่ยก็อาจจะไปติดที่บริเวณลิ้นทำให้เป็นฝ้านะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะต้องได้รับการทำความสะอาดมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถ้าหากว่าเราทำให้เขาจนเคยชินนะคะเมื่อเขาเริ่มโตขึ้นสามารถที่จะใช้แปรงได้เนี่ยเขาก็จะได้เคยชินไม่เกิดความรู้สึกงอแงไม่อยากแปรงฟันเด็กๆบางคนเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดฟันหรือว่าลิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อโตขึ้นเนี่ยนะคะต้องมาใช้แปรงสีฟันเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์สำหรับการแปรงฟันของเด็กๆเนี่ยออกมาเยอะมากนะคะ
อืมค่ะ
ทั้งยาสีฟันรสชาติต่างๆรสชาติผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหมือนเอามาหลอกล่อนะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากอะนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานตั้งแต่เล็กๆก็ต้องฝึกตรงนี้ว่าในเรื่องของการแปรงฟันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วก็พอโตขึ้นอือฮึ
เด็กๆจะชอบกินขนมหวานด้วยใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นตัวดีเลยทีเดียวในการที่จะติดอยู่ตามซอกฟันแล้วก็พวกช็อกโกแลตอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปติดอยู่ตามซอกฟันก็จะทำให้ฟันผุได้ง่ายด้วยถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำความสะอาดฟันให้ดีนะคะ
ค่ะเพราะบางทีจะเห็นว่าบางทีเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีเราก็จะบอกว่าห้ามไม่ให้กินช็อกโกแลตไม่ให้กินทอฟฟี่อะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวว่าถ้าทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยสีฟันอะไรเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะเป็นอันตรายเพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่แปรงฟันเนี่ยถ้าเผื่อสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะแย่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆบางคนเนี่ยเวลาที่เขาแปรงฟันเราก็ยังต้องคอยเฝ้าดูนะคะไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะแปรงแบบรีบร้อนแปรงไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่สะอาดเพียงพอก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะแปรงฟันแล้วก็ตามนะคะ
ที่ อืม อืม ค่ะทีนี้เราจะมีข้อปฏิบัติไหมคะที่ช่วยในการแปรงฟันเนี่ยให้ ดีแล้วก็คือสามารถที่จะป้องกันโรคต่างๆได้เนี่ยค่ะ
ค่ะก็การที่จะแปรงฟันให้อย่างมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคช่องปากแล้วก็จะนำมาซึ่งสภาพของเหงือกแล้วก็ฟันที่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าข้อแรกเนี่ยจะต้องเลือกใช้แปรงที่มีขนอ่อนนุ่มนะคะเพื่อที่จะได้แปรงฟันได้
ค่ะ
ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องออกแรงมากนะคะ จะสามารถป้องกันการสึกกร่อนของฟันได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หากว่าแปรงแรงมากหรือว่าใช้ขนแปรงที่ไม่อ่อนนุ่มเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการสึกกร่อนของฟันได้ง่าย แล้วก็แปรงฟันบริเวณขอบเหงือกเป็นพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นบริเวณที่คราบจุลินทรีย์สะสมได้ดีที่สุด
อืม ค่ะ
บางคนแปรงไปก็จะส่องกระจกดูไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ดี
ค่ะ
แล้วก็แปรงฟันให้ทั่วถึงทุกซี่ทั้งด้านนอกและก็ด้านในให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
โดยแปรงช้าๆอย่างทั่วถึง เวลาที่ใช้ในการแปรงฟันเนี่ยนะคะ ควรจะนานสักหน่อยนะคะ อย่างน้อยครั้งละสัก2 นาที
อืม
เพราะว่าถ้าเราแปรงฟันอย่างรีบร้อนแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถแปรงได้ทั่วถึง แล้วก็อาจจะไม่สะอาดเพียงพอ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยาสีฟันที่เราใช้เนี่ย ก็ควรจะเลือกใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ค่ะ เพราะว่าฟลูออไรด์เนี่ยเป็นส่วนผสมในการเคลือบฟันเพื่อป้องกันโรคฟันผุก็จะทำให้
อืม
สามารถที่จะ ป้องกัน โรคฟันผุแล้วก็เวลาที่ บางคนเนี่ยมีอาการเสียวฟันใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
ฟันเริ่มสึกกร่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เขาก็แนะนำว่าควรจะแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ซึ่งจะช่วยได้นะคะ
ค่ะพูดถึงในเรื่องการแปรงฟันนี่ที่บอกตั้งแต่เด็กเล็กๆอะนะคะที่ใช้ผ้าทำความสะอาดพอโตขึ้นมาหน่อยโดยเฉพาะบางทีเนี่ยเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เราต้องแปรงให้แต่พอโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะให้เด็กๆแปรงฟันเองเนี่ยแต่บางทีแกก็จะแปรงฟันแป๊บๆๆๆก็เสร็จอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทำความสะอาดไม่ทั่วถึงบางทีในเรื่องเนี้ยหรือบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บางทีก็จะบอกว่าอย่าลืมแปรงฟันนะแต่บางทีก็ไม่ได้ไปตามดูไงนะคะ
ค่ะ
บางทีเด็กๆก็ถึงเวลาก็นอนไปเลยหรือบางทีก่อนนอนยังไปทานทอฟฟี่ทานช็อกโกแลตทานอะไรแล้วก็นอนเลยเพราะคิดว่าไม่เป็นไรบ้วนๆปากอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะมีอย่างนี้เสมอใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้ชายอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะต้องคอยดูแลกันอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่า ในช่วงของการดูแลฟันเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเด็กๆจะยังเป็นฟันน้ำนมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเลยไปถึงฟันแท้ที่กำลังจะขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า คุณหมอฟันก็มักจะให้ เด็กๆเนี่ยได้ดูแลตรวจฟันกันซะตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวนะคะ จะได้ช่วย
ค่ะ
ทำให้ฟันแท้ที่งอกขึ้นมาภายหลังเนี่ยมีสภาพที่ดีสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็คงไม่ต้องรอจนกระทั่งว่าฟันเสียหรือฟันผุอะนะคะเพราะว่าคงตามวัยตามอายุเนี่ยผู้ปกครองก็น่าจะเราต้องพาเด็กๆไปหาหมอฟันน่ะใช่ไหมคะเพื่อให้ช่วยดูแลว่าอันนี้ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรยังไงแล้วด้วยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า บางคนเนี่ยก็เท่ากับเป็นการฝึกให้เด็กๆคุ้นเคยกับหมอฟันด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเด็กๆก็ไม่อยากไปพบหมออยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ยิ่งเป็นหมอฟันเนี่ยบางครั้งมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะต้องให้อ้าปากเอาเข้าไปทำในปากอะไรเงี้ยเด็กๆอาจจะกลัวอาจจะไม่ยอมถ้าหากว่าให้เด็กๆได้ไปทำความคุ้นเคยกับหมอฟันตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะคะ
กลัว <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็จะทำให้เขาไม่เกิดอาการกลัวเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลเหงือกแล้วก็ฟันเนี่ยก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กๆบางคนเนี่ย ฟันน้ำนมเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลก็จะผุจะหักไปก่อนฟันแท้จะขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหากไม่มีให้คุณหมอดูแลแล้วเนี่ยอาจจะมีผลทำให้ฟันแท้ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกก็ได้นะคะ
อืม อืม ค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของว่าการแปรงฟันโดยถูกวิธีแล้วเนี่ยนี่บางครั้งเห็นเขามีการใช้ไหมขัดฟันอันนี้มันมีความจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องใช้ไหมขัดฟันเนี่ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่า
ค่ะ
ฟันด้านข้างเนี่ยนะคะซึ่งอาจจะอยู่ชิดติดกันแน่นจนขนแปรงไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้เนี่ยควรจะต้องใช้ไหมขัดฟันเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำความสะอาดซอกฟัน ซึ่งก็มีความจำเป็นนะคะเพราะจะช่วยในการกำจัดคราบจุลินทรีย์บริเวณซอกเหงือกแล้วก็ระหว่างซอกฟันไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุบริเวณซอกฟันซึ่งเราก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะว่าเกิดฟันผุบริเวณนั้นแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้การใช้ไหมขัดฟันเนี่ยก็จะต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ทำความสะอาดได้ดีนะคะซึ่งก็มีข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไหมขัดฟันว่า
อาใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะใช้ไหมขัดฟันเนี่ยยาวประมาณสัก18นิ้วเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
พันรอบนิ้วกลางทั้งสองข้าง
ค่ะ
นะคะจากนั้นเนี่ยก็ดึงไหมขัดฟันให้ตึงนะคะด้วยนิ้วชี้แล้วก็นิ้วหัวแม่มือ ให้ไหมเนี่ยที่อยู่ระหว่างนิ้วทั้งสองนะคะยาวประมาณ 1.5 นิ้ว
ค่ะ
หรือพันพันพันเข้าไปดึงให้ตึงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ไหมที่อยู่ระหว่างนิ้วทั้งสองเนี่ยยาวประมาณ 1.5 นิ้วจากนั้นเนี่ยนะคะก็เอาไหมขัดฟันเนี่ยผ่านเข้าไปที่ซอกฟัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ อย่าให้ไหมขัดฟันเนี่ย กระแทกยอดฟันนะคะ โอบไหมขัดฟันกับฟันอีกซี่หนึ่งนะคะแล้วก็ขยับไหมขัดฟัน ขึ้นลงเพื่อกวาดคราบอาหารออก
อืมค่ะ
พอสะอาดซี่นี้แล้วก็ไปทำแบบเดิมกับฟันซี่ติดกันนะคะ
อืมค่ะ
ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะจนหมดก็จะทำให้สามารถที่จะ ทำความสะอาดเศษคราบจุลินทรีย์แล้วก็เศษอาหารที่ติดอยู่บริเวณซอกฟันออกได้สะอาดกว่าการใช้แปรงฟันอย่างเดียวนะคะ
อืมค่ะพูดถึงว่าการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความจำเป็นเนี่ยแต่เราคงต้องใช้ให้เป็นด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีด้วยอะค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่สามารถทำความสะอาดซอกฟันได้อย่างที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
คราบจุลินทรีย์เศษอาหารอะไรก็ยังอาจจะยังติดอยู่ที่ซอกฟันก็ได้นะคะ
ค่ะแต่ถ้าเผื่อว่าเขาแปรงฟันสะอาดเองเนี่ยโดยใช้แค่แปรงอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะพอไหมคะถ้าเผื่อว่าเกิดใช้ไหมขัดฟันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ บริเวณซอกฟันถ้าหากว่าฟันติดกันแน่นนะคะ
ค่ะ
การแปรงเนี่ยขนแปรงไม่สามารถที่จะซอกซอนเข้าไปถึงข้างในบริเวณซอกฟันที่ฟันอยู่ชิดกันได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็คิดว่า น่าจะต้องใช้ไหมขัดฟันช่วยด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ยกเว้นแต่ผู้ที่ อาจจะเลือกรับประทานอาหารที่ ไม่ค่อยมี เศษอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้ามั่นใจว่าไม่มีเศษอาหารเข้าไปติดตามซอกฟันเนี่ยอาจจะไม่ใช้แต่ว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เรามองเข้าไปไม่เห็น
อืม
นะคะงั้นถ้าหากจะให้มั่นใจจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้ไหมขัดฟันช่วยน่าจะดีกว่าซึ่งการวิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
งั้นเราลองซื้อมานะคะแล้วก็
ค่ะ
ลองทำดูหรือไม่เวลาที่ไปพบ คุณหมอฟันเนี่ยก็อาจจะให้หมอเนี่ยแนะนำวิธีใช้ก็ได้นะคะ
ปรึกษาเสียใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าได้ใช้เนี่ยก็จะดีกับฟันมากกว่าค่ะ
พูดถึงค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องของฟันแล้วเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าไม่นานก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับบางทีคือฟันขึ้นมาแล้วไม่สวยอะไรเงี้ยนะคะต้องไปใช้ที่ ดัดฟันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เกิดว่ามีคลินิกที่ปลอมแล้วทำอะไรประเภทพวกนี้นะคะก็เลยอยากจะขอพวกเตือน นะคะว่าสำหรับ ถ้าเผื่อใครเนี่ยที่ต้องการที่อยากจะ ไปดัดฟันหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับฟันเนี่ยควรจะต้องปรึกษาแพทย์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆเรื่องของการดัดฟันเนี่ยนะคะ
จะดีที่สุดนะคะค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของการรักษาที่ควรจะต้องไปพบกับแพทย์เฉพาะทางจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าการใส่ที่ดัดฟันเนี่ยเป็นเหมือน เรื่องของแฟชั่นนะคะคือพอการดัดฟันเนี่ยจะแพงมากใช่ไหมคะค่าดัดฟัน
ค่ะ อืมค่ะใช่
งั้นในยุคแรกๆเนี่ยอาจจะมีเพียงเฉพาะเด็กๆในกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่มีโอกาสได้รับการดัดฟัน
ค่ะ
นี้เมื่อเด็กกลุ่มนั้นเนี่ย ดัดฟันแล้วก็ออกมาเผยแพร่ภาพอย่างเช่นดาราวัยรุ่นอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะใส่ที่ดัดฟันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นตัวอย่างให้กับเด็กอื่นๆว่า
ค่ะ
ถ้าอยากจะเหมือนดาราวัยรุ่นคนนี้ควรจะ ใส่ที่ดัดฟันอะไรแบบนี้
อืม
ก็เลยกลายเป็นแฟชั่นขึ้นมาก็ แบบคนไม่ได้ไปดัดฟันแต่ว่าไปซื้อที่เหมือนกับที่ดัดฟันที่เป็นลวดเกี่ยวไว้เนี่ย
ค่ะซึ่งก็ไม่ควรทำอะนะคะค่ะเพราะฉะนั้น
ใส่เอง เนี่ย
คิดว่าเรื่องเหล่านี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆและน้องๆนะคะสำหรับเนื่องจากวันนี้เวลาในรายการก็หมดลงแล้วนะคะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณชลิจาคล่องการยิงไว้ณโอกาสนี้พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ